เราไม่รู้ว่าเด็กมันอายุเท่าไหร่ มันอาจจะตัวเท่าแกะ แล้วถ้าหมาป่ามาเด็กไปขอความช่วยเหลือไม่มีใครช่วย แล้วถ้าเด็กมันจะต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้แกะถูกกิน ต้องสู้กับหมาป่าหรอ ถ้าหมาป่ามันกินแกะได้มันก็กินเด็กได้ แล้วใครช่วยไม่มี
โล้เพลย์ Channel
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในรายการดีใจในภายหลังค่ะ เป็นรายการที่พวกเรานะคะ จะพาทุกคนมาขุดความหมายที่ซ่อนอยู่ของนิทานเก่าค่ะ
และนี่นะครับก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ
วันนี้ที่เราจะมาพูดกันนะคะ เราจะมาพูดเรื่องความน่าเชื่อถือในคำพูดค่ะพี่ไข่ถ้าพูดถึงความน่าเชื่อถือในคำพูดนี่มีนิทานอะไรไหมคะที่เด้งขึ้นมาในหัวเลย
ถ้าเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือก็ต้องเกี่ยวกับการโกหก
พูดถึงการโกหกแบบนี้คงหนีไม่พ้นเด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หน้าหมู่บ้านชายป่า มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งชอบพูดโกหกเป็นประจำ วันหนึ่งเกิดนึกอยากสนุกแกล้งชาวบ้านจึงร้องตะโกนว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามันจะมากินแกะแล้ว ชาวบ้านต่างพากันมาช่วย พอเด็กเลี้ยงแกะเห็นชาวบ้านวิ่งหน้าตาตื่น ก็หัวเราะเยาะด้วยความชอบใจ แล้วเด็กเลี้ยงแกะนะครับ ก็ชอบเล่นสนุกแบบนี้อีกหลายครั้ง ชาวบ้านก็พากันวิ่งหน้าตื่นมาช่วยเขาทุกครั้ง และพบว่าเขาถูกหลอกอีกเช่นเคย จนวันหนึ่งหมาป่าก็มาจริงๆ คราวนี้เด็กเลี้ยงแกะตะโกนให้คนมาช่วยสุดเสียง ช่วยด้วยช่วยด้วย หมาป่าจะมากินแกะแล้ว แต่ครั้งนี้กลับไม่มีชาวบ้านออกมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะอีกแล้ว เพราะคิดว่าคงจะโกหกอีก สุดท้ายเจ้าหมาป่าจึงกินแกะของเด็กเลี้ยงแกะไปทีละตัวทีละตัวจนหมด ซึ่งนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหกนะครับ แม้วันหนึ่งจะพูดความจริงก็จะไม่มีใครเชื่อแล้ว ประเด็นแรกที่เราจะมาพูดกันก็คือเครดิต เครดิตนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คนเราอะครับ เวลาพูดอะไรต้องรักษาคำพูดให้ได้ ผมจะยกตัวอย่างประโยคหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยมาก คำพูดเราเป็นนายมัน แต่เมื่อเราพูดออกไปแล้ว มันเป็นนายเรา ทีนี้อะครับ ถ้าสมมุติว่าเราคิดก่อนพูดเสมอ และเราสามารถทำตามในสิ่งที่เราพูดได้ นั่นแปลว่าเราจะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ และไม่ว่าเราจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ
รู้สึกได้ว่าถ้าสมมุติเราสูญเสียความน่าเชื่อถือไปเนี่ย เราอาจจะต้องสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตไปได้เลยนะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรือว่าของมีค่าอะไรพวก
อ่ะใช่ ซึ่งทัพพิมพ์รู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะความน่ากลัวของการโกหกอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราโกหก ตอนที่เราโกหก เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
และเราก็โกหกออกไป เรารู้สึกว่าเรื่องแค่นี้เองโกหกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกคนเราอะครับนิสัยดีๆก็สะสมได้ระยะเวลาที่นานแต่ในขณะเดียวกันนิสัยแย่ๆของเราอะ สามารถสะสมได้เหมือนกันแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าวันนี้เราเริ่มที่จะโกหกเราจะต้องโกหกไปตลอดชีวิต
อืม
พอเข้าถึงประเด็นเนี้ยครับมันก็จะส่งต่อไปที่ประเด็นที่สอง ซึ่งเกี่ยวกับเรื่อง aware ถ้าพี่คิดว่าตัวเด็กคนเนี้ย ทำไมถึงต้องโกหก
เขาอยากได้รับความสนใจ
อ่ะใช่หนึ่งเขาอยากได้รับความสนใจ
หรือเขาอาจจะกำลังกลัวอะไรบางอย่างที่ เขาเองก็ไม่อยากจะรับมือมันคนเดียวเขาเลยต้องการให้ไปดึงคนอื่นๆเข้ามาช่วยเขา
แปลว่าจริงๆแล้วเขาภายในจิตใจเขาอาจจะรู้สึกกลัวรู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม
ก็เลยเลือกที่จะเป็นเวที่แบบ ไปหลอกคนอื่นแล้วก็ make fun เพื่อที่จะไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองครับรู้สึกกลัว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการ aware ของ เด็กเลี้ยงแกะครับบางทีเขาอาจจะต้องรู้ว่าจริงๆเขา ไม่ว่าจะเบื่อจะขาดความรัก หรือจะรู้สึกไม่ปลอดภัย เขาควรรู้ด้วยตัวเอง แต่คำถามคือด้วยความที่ว่าเขายังเด็กนะครับในนิทานเรื่องเนี้ยคนที่ควร aware เพิ่มขึ้น มากกว่านี้คือผู้ใหญ่ในเรื่อง
อืม
ซึ่งคำถามถามว่าโดนเด็ก หลอกขนาดนั้นอะโอเคเราก็น่าจะเข้าใจแหละว่าผู้ใหญ่พวกนี้ไม่น่าจะมี aware อะไรแล้วแต่ในโลกความเป็นจริงในยุคปัจจุบันเราอะครับ ผู้ใหญ่ควรมี awareness มากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบบพฤติกรรมของเด็กเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก หรือ เอ่อทำไมเด็กถึงทำอย่างนี้ เราจะไม่ไปยุ่งกับเขาหรือเราจะช่วยเขาแก้ปัญหามันก็เป็นเรื่องของเราแต่ ถ้าเป็นไปได้ สักนิดนึงก็อยากจะให้ผู้ใหญ่ที่มี aware สามารถช่วยเหลือเด็กคนนี้ได้
อืม
ทีเนี้ยเรื่อง awareness อะทัพที่มีอะไรอยากจะเสริมให้ผู้ฟังได้รับรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ่ะถ้าเรากลับไปที่นิทานจริงๆไอเนื้อหาจนถึงหมาป่ามากินแกะอะไม่น่าสนใจเท่าเนื้อหาหลังจากนั้น
อืม อืม
ว่า ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านอะมี react ยังไงกับเด็ก
อืม
เขาเลือกที่จะเยาะเย้ยเด็กไหมว่านี่คือผลแห่งการโกหกคนโกหกจะเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่
อ่ะ
หรือเขาเลือกที่จะมองย้อนกลับมาดูว่าเออเป็นเราเองหรือเปล่าที่ไม่ได้ใส่ใจกับเด็กคนนี้จนทำให้เกิดเรื่องขึ้น
ซึ่งคำตอบมันค่อนข้างปลายเปิด
อืม
แต่ เราอาจจะได้คำตอบมาบ้างจากการที่ทุกคน ที่กำลังฟังนิทานเรื่องนี้ รู้สึกยังไงที่เด็กคนนี้โกหกและโดนแบบนี้ ในเอาก่อนที่เราจะมาฟังวิเคราะห์กันเลยว่าทุกคนพอฟังนิทานเรื่องนี้รู้สึกยังไง ผมยอมรับเลยนะครับว่าตอนแรกผมก็รู้สึกว่าอ่ะสมน้ำหน้า
อืม
ก็ทำตัวเอง ประมาณนี้ครับ แล้วทุกท่านรู้สึกยังไงคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ การ aware ของผู้ใหญ่อะครับ จึงนำไปสู่ประเด็นที่สามที่ผมอยากจะพูดกับทุกคน นั่นก็คือนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะครับ เป็นเหมือน symbolic หรือเป็น warning sign ที่กำลังจะบอกว่าเด็กเลี้ยงแกะคนนี้กำลังมีปัญหา
อืม
ผู้ใหญ่อย่างเราอาจจะต้องสังเกตเห็น และเข้าไปช่วยเหลือให้ทันท่วงที เด็กที่ขาดความรัก เด็กที่ขาดความอบอุ่น เด็กที่ขาดความสนใจ เขาอาจจะทำอะไรออกมา ในรูปแบบที่ค่อนข้างทำให้คนไม่สบอารมณ์ หรือรู้สึกไม่ดี
ซึ่งเรื่องเนี้ยค่ะอ่ะเป็นนิทานเด็กอยู่แล้วไม่ได้เพียงแต่ว่าจะสอนเด็กว่าการโกหกไม่ดีแต่อาจจะไปสะกิดใจพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ได้บางครั้งว่าเขาทำแบบนี้เพื่ออะไร
อ่ะใช่ เราที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากกว่าเด็กเราที่มี
อืม
knowledge ความรู้มากกว่าเด็ก เราควรจะเป็นฝ่ายที่ต้อง aware มากขึ้น ตัวเด็กเองอาจจะไม่ทันได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สังเกตเขาอะครับ อาจจะนำไปสู่ประเด็นที่สี่ที่เราจะพูดกัน ซึ่งก็คือโศกนาฏกรรมในนิทานเรื่องนี้
เป็นเรื่องที่น่าคิดมากค่ะว่าถ้าสมมติวันนั้นหมาป่าไม่ได้ทำร้ายแค่แกะ
อืม
แต่เป็นตัวเด็กเองล่ะที่ถูกหมาป่าทำร้ายไปด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าแน่นอนว่าเด็กเราไม่รู้ว่าเด็กมันอายุเท่าไหร่ มันอาจจะตัวเท่าแกะ
อืม
หรืออาจจะตัวเล็กกว่าแกะ แต่ต้องเลี้ยงแกะ แล้วถ้าหมาป่ามาเด็กไปขอความช่วยเหลือไม่มีใครช่วย แล้วถ้าเด็กมันจะต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้แกะถูกกิน ต้องสู้กับหมาป่าหรอ ถ้าหมาป่ามันกินแกะได้มันก็กินเด็กได้
อืม
แล้วใครช่วยไม่มี สุดท้ายเรื่องราวนี้อาจจะจบลง โดยที่ว่าผู้ใหญ่ไม่ทันได้สังเกตเห็น เด็กเลี้ยงแกะก็ต้องตายไป มันจะดีกว่าไหมถ้าเราเริ่มตระหนักถึงปัญหาอะไรพวกนี้ในสังคมเรามากขึ้นด้วย ไม่ไม่ต้องถึงขั้นกับสังคมก็ได้ครับ แค่ว่าในครอบครัวเรา เราแบบตกหล่นใครไปไหม เราไม่ทันได้ aware ใครไหมว่ามีใครกำลังมี warning sign ที่แบบขอความช่วยเหลืออยู่
อืม
โดยที่เขาไม่รู้ตัว
บางทีการที่เขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆว่าเขาต้องการอะไรเขากำลังรู้สึกอะไรหรือว่าเขากำลังกลัวอะไรอยู่อาจจะถูกสื่อสารมาเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่ารักหรือว่าอาจจะไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายค่ะที่จะต้องมา aware กลับไปที่ aware อีกรอบว่าแบบเราจะต้องมาระวังกันดีๆ
อ่าถ้าพูดตามหลักจริงๆเราอาจจะต้องไม่ได้มีหน้าที่ไปสอดส่องใคร หรือเขาอาจจะมีหน้าที่ต้องบอกเราตรงๆ แต่ณบางครั้งนะครับ มันจะดีกว่า
อืม
ถ้าเรา ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีทีเนี้ยครับด้วยความที่ว่าในสังคมเราค่อนข้างห่างไกลจากจิตแพทย์
อืม
นักจิตวิทยาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนทำบ่อยที่สุดคุณทัพทิมคิดว่าอะไรครับ
หาที่พึ่งทางจิตใจง่ายๆใกล้ตัวเป็นการดูดวงปะคะ
ใช่ครับและตัวผมเองนะครับได้มีประสบการณ์ ลองใช้บริการร้านนี้มาแล้วและเขาก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราใน อี พี นี้นะครับนั่นก็คือ Fortune Horo นะครับเป็นร้านดูดวงที่แม่หมอให้พลังบวกมากแล้วก็ ไม่ใช่แค่ว่าดูดวงแล้วจบนะร้านนี้เขายังคอยพูดคุยและปรึกษาให้เราโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยแล้วถ้าการดูดวงเนี้ย
อืม
คนที่ดูดวงให้เราอ่ะไม่เพียงแต่ว่าเปิดไพ่ให้เรา แต่รับฟังปัญหาของเราแอบสอดแทรกจิตวิทยาเล็กๆที่เป็นในเชิงบวกให้เราได้มีข้อคิดมากขึ้น คุณทัพทิมคิดว่าร้านดูดวงนี้น่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วในส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะ อาจจะให้อะไรมากกว่าการเปิดไพ่ตามคำทำนายแต่ความรู้สึกหลังจากที่เราได้ดูดวงเสร็จมันก็คงจะเป็นความรู้สึกที่ดี
ทุกคนสามารถแอดไลน์แอด ไอ จี หรือ Facebook ตามข้างล่างได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าจะดูดวงโดยตรงเนี่ยสามารถแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปดูดวงก่อนนะครับ สวัสดีครับ